เท้าซ้ายอุ้มเนี่ยครับสั่งได้ครับ ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ เนี่ยครับเป้ามัน เนี่ยครับตำแหน่งก็คือใกล้ๆจุดเตะมุมนะครับ นี่แววตามุ่งมั่นของอุ้มครับ1 กับ 3นะครับคือเป้าที่อุ้มเลือกครับ ลูกแรกครับ
เฮ้ย หู
โอ้โห มันเฉียวอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
มันเฉียวมันเข้านะ
นิดเดียวนิดเดียว
มันเข้าแต่ไม่โดนเป้า
ครับ
ไม่โดนเป้าครับคืออุ้มจริงๆเนี่ยการเตะเข้าโกก็ถือว่า ก็ยากแล้ว
โอ้ยากมากพี่
เป็น target ที่เราต้องเปิดเข้าไปแล้วให้เพื่อนวิ่งโถม
ใช่
แต่ทีนี้พอเรามีเป้าไปกำหนดอ่ะมันยากขึ้นเยอะไหม
มันยากยิ่งกว่าเดิม
เราควรท้าอะไรแบบนี้ไหม
ไม่ควรใช่
ไม่ควร
เอาแต่ท้าไปแล้ว และนี่เป็นโอกาสที่อุ้มจะพัฒนา skill มากขึ้น
ครับ
รายการก็เลยเอาป้ายไปวางไว้
ก็นั่นแหละ
แต่ไม่ยิงเข้ามานานแล้วแต่นี่เจอการท้าแบบนี้โอ้โหท้าทายมากเลย
ผมพยายามจะหาการสร้างมูลค่าเพิ่มในโจทย์รายการ
เฉียบ
แล้วอุ้มจะได้ up skill นะลองดูอีกทีโอกาส
อุ้มก็เต็มที่พี่สอนแหละที่พี่เคยสอนไปอะเตะอะไรเตะงั้นเลย
โอ้โหนี่
ครับ
นี่ผมว่าผมกล้าแล้วนะคุณกล้ากว่า
ได้หนู
คุณกล้ากว่า
เคยบอกอุ้มไปแล้วว่าเตะยังไง
โอกาสครั้งที่2ครับ โอ้โห โอ้โห คือมันเป็นจังหวะพอดีหรือว่าจริงๆมุมนั้นคือมุมที่มันเป็นไปได้
เรามองว่ามุมนั้นมันเป็นมุมที่เราสามารถเปิดแล้วก็มันมีโอกาสที่จะเข้าเป้ามากกว่า
เพราะอุ้มเขาเป็นคนเลือกเลขเอง คืออุ้มมั่นใจว่าเลขเนี้ยเป็นเลขที่เรามีโอกาสได้มาก
ใช่เป็นเลขที่มีโอกาสที่ผมจะสามารถ เปิดไปที่จุดตรงนั้นได้อะไรเงี้ยครับ
คืออย่างนี้ฮะคือภารกิจเนี่ยสำเร็จแล้วเป็นธรรมชาติของทีมงาน Super Hundred ครับคือเราไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆครับก็เลยขออุ้มว่าขอเลข1หรือเลข3อีกทีได้ไหม
ครับ
จึงเป็นที่มาของโจทย์นี้ครับ
ว่างเนอะ
ได้คืบเอาศอก
ให้โดนหมายเลข3อีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้โดนหมายเลข1อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมสู้ครับ
โค้งมากครับเท้าซ้ายอุ้มที่โค้งจริงครับ โอ้โหแววตาเขามุ่งมั่นมาก ลูกแรก
อุ้ย เสา
ของจริงลูกนี้รับยากมากนะครับ
เข้าด้วยนะเนี่ย
ดูความโค้งครับ
ชิ่งอันนี้เข้าเลย
โค้งปลายด้วย
โค้งมากครับ
จะไปรับยังไงเนี่ย
ขออีกทีครับ อีกครั้งครับ1หรือ3นะครับ
เฮ้ย
ไม่มีปัญหาครับ โอ้โห สมฉายาเขาจริงๆครับซ้ายปีศาจครับธีราทรบุญมาทันครับสุดยอดครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับ อู้นี้โค้งมากนะครับ
ทำไมมันสวยอย่างนี้
แล้วตกที่เดิมครับพี่หอยเนี่ยคนเตะบอลจะรู้เลยว่า
มันโค้งโค้งมากฮะ
มันยากมากด้วยครับมันยากมากๆครับ
โอ้โห
โอ้โหและสนามก็สวยมากครับ ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอบคุณมากๆครับ
รู้สึกไงบ้างครับพี่อุ้ม
ก็ดีใจครับที่ มันเข้าคล้ายๆตอนที่เราเตะ AFC ครับ
แล้วความยากของโจทย์นี้เป็นไงครับ
โหยากมากครับเพราะว่ามันลูกนี้มันหลายปีผ่านมาแล้วครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเตะเข้าด้วยครับ
โอ้ซ้ายสั่งได้ครับอุ้มธีราทรบุญมาทันครับ ท่านการครับ